สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย แรงแรงมือนี้ก็พามาชมอะไรที่มันสีเหลืองๆงามๆ เห็นแล้วก็สะดุดตา ทั้งเหลืองทั้งขาวเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม นี่คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทยนี่ ทำไมมีช่อกลีบดอกสีขาวด้วยสีเหลืองด้วยเห็นไหมนี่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  แล้วตัวอื่นๆล่ะกำลังจะแทงช่อดอกขึ้นมาใช่ไหม นี่ นี่คือเหลืองคีรีบูนปาทิโท งามเป็นตะแพงแท้ หมายถึงอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ต้นเหลืองคีรีบูนนี่นะ ที่คุณตาเข้าไปเบิ่งนี่ อ่าคำว่าคีรีบูนนี่หมายถึง อ่าชื่อนกหรือเปล่าเนาะท่านผู้ชมเนาะนกคีรีบูนเห็นบ่ <laughs> เออหรืออาจจะมีความหมายอย่างอื่นก็ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าแต่อย่างไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าความหมายของต้นคีรีบูนนี้ จะเป็นในแนวไหนอ่าก็ขอให้ท่านผู้รู้นี่ได้มาตอบมาไขข้อข้องใจว่าทำไม เขาถึงเรียกต้นนี้ว่าเหลืองคีรีบูนนะเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงามไม่แพ้ ต้นดอกไม้ชนิดอื่นไหนนะเออนี่เห็นบ่ เห็นบ่สีเหลืองตัดกับสีขาว งามเป็นตะแพงตัวนะเป็นตะแพงน่ารักอืม ใบของเขาก็สีเขียว เป็นอะไรที่เหมาะเป็นธรรมชาติมากนะ หลายคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นเหลืองคีรีบูนนี่นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงามใช่ไหมถูกต้องนะ ยังเป็นไม้ประดับสวยงามเพราะเหลืองคีรีบูน มีสีเหลือง สะดุดตาเวลาที่เอาไปปลูกไว้ในกระถางนะ มันงาม เหมาะอย่างยิ่งที่จะไปประดับสวน ประดับบ้านพักโฮมสเตย์หรือป้ายสำนักงานเห็นไหมนี่นี่นี่ หรือว่าเอาไปปลูกไว้เพื่อให้แขกที่มา ใช้บริการบ้านพักโฮมสเตย์นี่ ได้ยนโฉมความงามกสิรู้สึกมีความสุข นะนักจัดสวน นักจัดสถานที่แบบนี้ตกแต่งสถานที่ต่างๆว่าง่ายๆไป ถ้ามีเหลืองคีรีบูนอยู่ในตรงนั้นก็ถือว่าสมบูรณ์แบบนะงาม ถือว่านักจัดสวนท่านนั้นนะมีมีความ เขาเรียกว่าความคิดที่ สวยงาม มี เขาเรียกว่ามีศิลปะมีความละเอียดอ่อน สีเหลือง เป็นไม้มงคลสีขาวเป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะอืม นอกจากนั้นคุณครู ยังเอาต้นเหลืองคีรีบูนนี่เข้ามา ใช้เรียนใช้สอนใช้บูรณาการกับการเรียนการสอนสำหรับคุณครู บางท่านนะไม่ทุกคนบางคนก็บอกว่าโอ้คุณตาวิถีไทย ต้นเหลืองคีรีบูนนี่นะ อ่า เอามาใช้สอนได้เลยผมว่าได้นะเอามาฝึกเอามาสอนมาอะไรได้อืมให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสี เออ นอกจากนั้นในระดับมหาลัยยังเอามาให้ นิสิตนักศึกษานะได้วิเคราะห์วิจัย ได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นนี้ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรต้นเหลืองคีรีบูนนี่นะ อ่า ป่าโท ใช้ประโยชน์ทางด้านการศึกษา อืม นอกจากนั้น เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนิสิตนักศึกษาก็เอาข้อมูลนี่โหลดลงใน นะเว็บไซต์ YouTube Instagram เพจ TikTok ไลน์ เพื่อที่ใครอยากจะสนใจนี่ก็แค่ เข้าไปดู ในโปรแกรมนั้นก็จะพบเห็นข้อมูลเกี่ยวกับต้นเหลืองคีรีบูนนี้นะ อ่าทีนี้ ถ้าหากใครอยากซื้อก็ทักแชทเข้ามา เพราะเหลืองคีรีบูนเป็นต้นไม้ที่มีคนสนใจอยากซื้อ ถือว่าเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้นะไม้แห่ง เศรษฐกิจ เอาเพาะปลูกขยายพันธุ์ขายนี่ได้นะมีได้มีสร้างรายได้ว่าง่ายๆไปอืม นอกจากนั้นเหลืองคีรีบูน ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณหลายๆคนไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ นะ ไปเยี่ยมคุณยาย วันนี้ผมซื้อเหลืองคีรีบูนมาฝากคุณยายนะครับ ผมเห็นมันสวยแล้วก็ออกดอกตลอดทั้งปี คุณยายบอกว่าจริงๆแล้วพวกเธอไม่ต้องซื้ออะไรมา ฝากยายหรอกติดไม้ติดมือมามันสิ้นเปลือง แค่พวกเธอมาเยี่ยมยายเฉยๆก็ดีแล้วนะยายก็ดีใจแล้วล่ะ แต่ถ้ามีเหลืองคีรีบูนติดไม้ติดมือมานี่ยายก็จะรับไว้นะไม่อยากให้พวกเธอเสียน้ำใจ เหลืองคีรีบูนสวยมากสีเหลืองตัดกับสีขาว ยายชอบ มากๆสีนี้มันว่า เออเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก และจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ใน เย็นวันนี้ก็คือ เหลืองคีรีบูนไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม